คำเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการติดตามรถเข้าใหม่ทุกคันกรุณากดไลค์แฟนเพจ สี่สิบสี่ การาจและกรุณากด Subscribe สี่สิบสี่ การาจ Channel และกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน ลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น ลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจส
สวัสดีครับ วันนี้ท่านอยู่กับผมคิม สี่สิบสี่ การาดนะครับ มากับนุ่นและก็มากับเจนนะครับ ไม่ใช่นะครับ วันนี้ผมมากับ YAMAHA Aerox นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีแดงนะครับ คันนี้รุ่น Top ABS ปี สิบเก้า สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปชมรถกันนะครับผมอ่าผมพาดูสภาพโดยรอบก่อนนะครับ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ขอฝากกายฝากใจของเราวันนี้
อ่า นะครับ สภาพโดยรอบประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ มาพร้อมกับระยะทางที่ใช้งานไปแล้วนะครับ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ เป็นรุ่นรีโมทกุญแจรีโมท ABS นะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับกุญแจแท้ให้ท่านหนึ่งดอกนะครับ นี่นะครับ กุญแจรีโมทแท้ให้หนึ่งดอกนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ YAMAHA Aerox นะครับ คันนี้ปี สิบเก้า ด้วย สำหรับคันนี้ครับ นี่ครับ คันนี้มีตำหนิหนึ่งจุดนะครับ เป็นรอยถลอกตรงนี้นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ ท่านสบายใจได้นะครับ รถจักรยานยนต์ที่นี่ สี่สิบสี่ การาจคันไหนไร้ตำหนินะครับ คิมแจ้งเลยว่าไร้ตำหนิ คันไหนมีตำหนิคิมชี้ให้ดูแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่ท่านจะง่ายต่อการประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อสั่งจองรถของเรานะครับ อ่ามาครับดูรอบๆกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้ สวยมากนะครับ สวยมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ สตาร์ทมือทีเดียวติดครับ นิ่มๆเลยเครื่องเดินเรียบนะครับสำหรับท่านใดที่เคยมีโอกาสได้ลองใช้ลองขี่จะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้สมรรถนะดีครับ อัตราเร่งดีกำลังเครื่องยนต์มีให้เหลือเฟือนะครับ เร่งแซงได้อุ่นใจสบายใจได้แน่นอน สรีระท่านั่งออกแบบมาดีมากลงตัวน่าขี่ใช้งานนะครับ คล่องตัวนะฮะ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะรถคันนี้กันครับว่ารถคันนี้ใหม่ขนาดไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคนี่ครับ เปิดใต้เบาะออกนะครับ รถคันนี้นะครับ ใต้เบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะ พร้อมใช้งานนะครับ สีสวยนะครับ อ่าตามนี้เลยครับผม โอเคครับอ่า สำหรับคันนี้ครับผม เปิดราคาเบาๆอีกแล้วนะครับ เป็นเจ้าของ YAMAHA Aerox ได้ท่านคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะครับคิมเปิดราคาแบบว่าถูกมากถูกที่สุดแล้วนะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ใครสนใจใครหาอยู่โทรเข้ามาเลยครับผมคันนี้นะฮะสำหรับ YAMAHA Aerox จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ท่านซื้อไปใช้งานได้เลย คันนี้ผม Service Maintenance เช็คระยะให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ท่านแล้วนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนถ่ายให้ท่านแล้ว เพราะฉะนั้นท่านซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว โทรมาคุยเลยครับ วันนี้แถมน้ำมันเต็มถังให้ไปเลยอีกหนึ่งถังนะครับ โทรเข้ามาได้เลย หรือว่าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมรถมาไม่ถูกโทรเข้ามาหาคิมได้เลยครับ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด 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 ห้า หรือท่านสามารถแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ คันนี้ใครหาอยู่แนะนำให้รีบเลยครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เจนค่ะ เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ